สวัสดีจ้า สวัสดีแฟนยอดรักทุกคนทุกท่าน วันนี้มาดูลูกสาวเขา ลูกสาวของ พายยอดรัก และแม่กำไรแฟนเขา ได้ วันนี้มาเที่ยววัดนี่ เขาขออาหารเนี่ย ยี่ ขออ้อย ขออาหาร โยนอ้อยให้ มาดูกันว่า วันนี้เขาก็ได้มาวัด มาเปิดตัว เพราะวันนี้จะมีนักท่องเที่ยว เขาจะมา เที่ยว วัดป่า สายฝนก็เลยมา เอาจ่าสวยๆจ่าสวยๆ จ่าก่อนจ่าสวยๆ จ่าก่อนจ่าจ่าสวยๆ สายฝนจะกินกล้วย หมด หมดแล้ว หมดแล้ว เขามารับแขก สายฝนมารับแขก เพราะว่าทางวัดจะมี แขกมาเที่ยว พวก จะมีแขกมาทัศนศึกษาที่วัดป่าอาเจียง ทางเจ้าอาวาสทางวัดเขาเลยให้สายฝนมารับแขก มันก็ยืน นี่ พันไอ้ ทองใบ พางทองใบก็หายปกติแล้ว ก็มาแท็กซี่ช้างมา เดินแท็กซี่ได้ เขาก็มาอยู่ด้วยกัน กับคุณแม่กำไล มา เดี๋ยวเราจะเอาเอาอ้อยให้ แม่กำไล แป๊บหนึ่ง ให้แม่กำไรได้กิน โปรดวิโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เอาจ่าก่อน สายฝนแย่งแม่ จ้า มีฟันแล้วเนี่ย สายฝนจะกินอ้อยโชว์ จะหักลำนี้ นี่ มีฟันแล้วนะ นี่หักลำเลยนี่ จะหักโชว์อีก นี่สายฝนจะหักอ้อยโชว์ กินแบบเฉียวๆนี่เห็นไหม เหยียบ เหยียบไว้ หักมาเลย โอ้โหยังไม่หัก เอาเหยียบ สายฝนจะเหยียบเหยียบแล้วก็หักโอ้โหไม่หัก ต้องรออีกที แน่แน่ เอาหัก โอ้ไม่หัก ใช้วิธีใหม่ กัดไว้ จะกัดกัดกัดแล้วหัก โอ้ยได้ยินเสียงไหม